สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดข้อสามเติมคำตอบ มีภาพมาให้ น้อยหน่าหนักสิบห้าขีด จากที่เรารู้แล้วนะคะว่าน้อยหน่าหนักสิบห้าขีดต่อไปมีข้อความบอกว่ามังคุดเบาน้อยกว่า มังคุดเบากว่าน้อยหน่าสามขีด มีอยู่สิบห้าเอาออกไปสามค่ะ สิบห้าแล้วลดไปสามนะคะสิบห้าแล้วเหลือสิบสี่ สิบสาม สิบสอง เอาออกไปสามเหลือเท่าไหร่คะ สิบสองก็จะได้ว่าดังนั้นมังคุดหนักสิบสองขีด ข้อต่อไปนะคะ จากที่เรารู้แล้วนะคะว่ามังคุดหนักสิบสองขีดมีข้อความบอกว่า ลิ้นจี่หนักเท่ากับมังคุด มังคุดหนักสิบสองขีดดังนั้นลิ้นจี่หนักเท่ามังคุดลิ้นจี่ก็หนักเท่าไหร่คะ สิบสองขีด ต่อไป เรารู้แล้วว่าลิ้นจี่หนักสิบสองขีด ข้อความบอกว่าลองกองเบากว่าลิ้นจี่ห้าขีด ลองกองเบากว่าลิ้นจี่ลิ้นจี่หนักสิบสอง ลองกองเบากว่าห้าขีด ห้าแล้วนับให้ถึงสิบสองค่ะ ห้าแล้วหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดก็จะได้ว่าดังนั้นลองกองหนักเจ็ดขีด ต่อไป จากที่เรารู้แล้วว่ามังคุดหนักสิบสองขีด กล้วยหนักกว่ามังคุดสองขีดมังคุดหนักสิบสองขีดกล้วยหนักกว่าใช่ไหมคะก็ต้องนำสิบสองบวกสอง สิบสองไว้ในใจสองกลางออกมานับรวมกันสิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่ ดังนั้นกล้วยหนักสิบสี่ขีด จากที่เรารู้แล้วนะคะว่าน้อยหน่าหนักสิบห้าขีด มังคุดหนักสิบสองขีด ลิ้นจี่หนักสิบสองขีด ลองกองหนักเจ็ดขีด กล้วยหนักสิบสี่ขีด อะไรหนักที่สุดคะสิบห้า สิบสอง สิบสอง เจ็ด สิบสี่หนักที่สุดก็คือ สิบห้าขีดก็คืออะไรคะ น้อยหน่าก็จะได้ว่าน้อยหน่าหนักที่สุด ต่อไปอะไรเบาที่สุดคะ สิบห้าขีด สิบสองขีด สิบสองขีด เจ็ดขีด สิบสี่ขีดเบาที่สุดก็คือเท่าไหร่คะ เจ็ดขีดก็คือ ลองกองเราก็จะตอบว่า ลองกองเบาที่สุด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ